อันนี้คือผมจะมา ระบายเรื่องอัดอั้นตันใจหน่อย กับชาว network ชาวโซเชียลหรือ YouTube อะไร TikTok ทั้งหลาย รู้จักร้านนี้ไหมครับ ร้านอะไรเนี่ย ไอ รวมเจริญอะไร อะไรเนี่ยครับ ผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันคือผมนะไปซื้อยางนะ ผมก็ไม่เคยรู้ เรื่องยางหรอก คือตอนแรกผมไม่รู้ไงว่ามันราคามันจะยังไง ผมก็คิดว่าเออคงจะสมเหตุสมผลแหละ แต่พอไปซื้อยางมาปุ๊บ แล้วทีนี้พอใส่เข้าไปปุ๊บแล้วมาดูราคายางทีหลัง มาดูย้อนหลังตามพวกเว็บไซต์อะไรขายตรงอะไรต่างๆเนี่ย ราคามันอยู่เนี่ยครับ ราคามันประมาณนี้ แต่ว่าทางร้าน คงจะ คิดว่าผมไม่รู้เรื่อง ยางอะไรหรือเปล่า ถึงถึงได้ขายให้ผมราคานี้เนี่ยครับ บิล ซื้อมาก็ขายให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท นะครับ ไอไม่รู้ว่ามัน เกินราคาไปหรือเปล่า ทั้งๆที่ราคาจริงมันก็อยู่ที่ประมาณหกร้อยหรือหรือเจ็ดร้อยกว่าบาท ถ้ารวมค่าส่งแล้วก็ก็เกือบเกือบแปดร้อย แต่ว่าทางร้านเนี่ยได้ ได้คิด นะให้ผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ผมว่ามันเกินไปไหม ไอ้ผมก็คนหาเช้ากินค่ำ ก็คิดบวก เพิ่มเข้าไปอะไรจะแพงขนาดนั้น ก็ ที่คิดบวกเพิ่มเข้าไปก็น่าจะสาม สามร้อย สามร้อยกว่าบาท โอ้โห ค่าขนส่งหรือเปล่านี่ คือ คนหาเช้ากินค่ำนะครับ ก็ อยากจะ บอกนะครับว่าร้านนี้เนี่ยขายขายแพงมากนะครับ แล้วก็ได้ไปถามคนอื่นๆ ก็บอกว่าร้านเนี้ยจะชอบขายแพง ขายแพงให้กับคนที่ไม่รู้ แล้วก็ขายแพงให้กับคนที่ อะไรอะคือเร่งด่วนเอออะไรประมาณนี้เนี่ยครับ ก็รู้สึกยังไงก็เสียใจอยู่นะ ทำไมถึงได้คิดกับคนที่ ไม่รู้ได้แพงขนาดนี้ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เส้นนี้เส้นเดียว ไอ วงล้อ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ เกินไปไหมเนี่ยครับร้านนี้